ดูดิคัน สองร้อยห้าสิบ บาทได้ขนาดนี้คุ้มแค่ไหนนะ แล้วตัวเนี้ยด้ามนะครับเป็นโฟมยาง อี วี เอ นะครับน้ำหนักเบาทำความสะอาดง่ายนะครับและราคาประหยัดมากเลยนะคันหน้าดินนะครับของทาง PIONEER ตัวถูกขายดีนะครับมาแล้วที่ Thefisher นะครับจับเจ้าคัน VOG X นะครับบอกเลยว่าครบทุกไซส์นะครับตั้งแต่เล็กเรียงโตดูปลายเลยก็ได้นะครับใหญ่สุดยาวสุดนะครับสิบฟุตนะครับสิบฟุตยาวเบื้อยเลยตีไกลนะครับหรือใครชอบแบบพี่ขอเล็กๆตีใกล้ๆตีสปิลนะครับ ห้าจุดหก ฟุตมาแล้วนะครับตัวนี้น่าใช้มากนะครับตัวนี้เป็นคันที่เรียกได้ว่าถึงจะถูกนะครับราคาหลักร้อยเริ่มต้นแค่นี้เองสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็เป็นคันสองท่อนด้วยพกง่ายนะครับสเปคเนี่ยไกด์เนี่ยเป็นไกด์สามขาเลยเห็นไหมและเป็นไกด์สามขาทุกตัวนะครับทุกตัวเลยตั้งแต่ตัวเนี้ยตัวแรกนะครับยันตัวใกล้ top เนี่ยก็ยังเป็นสามขานะดูดิคันสองร้อยห้าสิบ บาทได้ขนาดนี้คุ้มแค่ไหนนะแล้วตัวเนี้ยด้ามนะครับเป็นโฟมยาง อี วี เอ นะครับน้ำหนักเบาทำความสะอาดง่ายนะครับและราคาประหยัดมากเลยนะเอาไว้ตีสปิลก็ได้ห้าฟุตหกนะครับตีแบบริมตลิ่งอย่างเงี้ย ดูทุ่นนะครับแล้วก็วัดสบายๆเลยนะตัวคันนะครับก็จะมีลวดลายที่สวยงามแบบนี้เลยเห็นไหมจะมีด้วยกันสองสีนะครับก็คือสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีแดงแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นท่อนสองท่อนนะครับสองท่อนก็ประกอบง่ายพกง่ายไว้หลังรถก็ได้นะครับแบบนี้เลยใครอยากได้ไซส์ไหนนะครับจัดมาได้ในตะกร้านะครับตั้งแต่ห้าฟุตหก หกฟุตเจ็ดฟุตแปดฟุตเก้าฟุตไปถึงพี่ใหญ่นะครับสิบฟุตนะครับมีของแล้วที่ The Fisher ครับราคาถูกมากหลักร้อยต้องตัวนี้ครับ PIONEER VOG X ครับขอบคุณครับ